ว้าวนี่ฉันจะได้เรียนที่นี่จริงๆหรอนี่หลอนหลบทางฉันหน่อยสิ ดื่มกาแฟตอนเช้าแล้วหายง่วงเลยอะโอ้ฉันว่าดอกไม้พวกนี้ก็ควรจะได้รับพลังงานบ้างเหมือนกันนะ อาจารย์เพนนีนี้ชอบทำอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลยแฮะอ้าวนั่นไงนักเรียนคนใหม่มาแล้วยินดีต้อนรับนะจ๊ะทำตัวตามสบายเลยเด้อโอ้โหดูเธอสิเหมือนเจ้าหญิงจริงๆเลยอะแต่ฉันว่าเธอดูแปลกๆไปนะเจ้าหญิงแสนจนไม่เคยชินกับชีวิตที่หรูหราหมาเห่าดูหัวกะโหลกนี้สิทุกคนใช่ๆมันคือของจริงขอโทษทีนะคะที่หนูมาสายเจ้าหญิงแสนจนเพิ่งจะมีคนชื่นชอบมากมายพริบตาเดียวก็หายเกลี้ยงไปเลยว้าวสวยจังเลยครับดูมงกุฎของเธอสิเจ้าหญิงผู้ร่ำรวยจะต้องได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีพะเจ้าค่ะเชิญนั่งเลยพะเจ้าค่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยนางมาจากไหนกันล่ะเนี่ยว้าวสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยแม่นางเอ้ยอ่าเราถึงไหนกันแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์เคล็ดลับของรอยยิ้มที่สวยที่สุดให้ดูเอง เจ้าหญิงผู้ร่ำรวยจะต้องวางท่าทางให้เป๊ะปังอยู่เสมอ และใส่กระโปรงผ้าไหมยาวเฟี้ยว อาจารย์ไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่ ส่วนเพื่อนร่วมห้องของเธอนั้นก็ไม่ปลื้มเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราจะนั่งที่ไหนได้ล่ะเนี่ยปะโถเอ้ยเฮ้ยพอกันทีอ้าวแล้วนักเรียนใหม่อีกคนอยู่ที่ไหนกันล่ะหวังว่ามงกุฎของฉันคงจะไม่รบกวนพวกเธอมากเกินไปหรอกนะโอ้เจ้าหญิงแสนจนอยู่นี่นี่เองหรอกเหรออุ๊ยวายฉันไม่เห็นเธอเลยอะขอโทษทีนะคะอาจารย์แอนเดอร์สันหนูเพลินไปหน่อยนะ <laughs> โอ้ยเจ้าหญิงสองคนนี่วุ่นวายชะมัดเลย วันแรกในมหาลัยก็เครียดเหมือนกันนั่นเนี่ยเครียดจนหิวจุดๆเจ้าหญิงแสนยากจนมีถั่วให้กินเป็นอาหารกลางวันแล้วใครแคร์กันล่ะมันถูกแล้วก็อร่อยด้วยแต่จะต้องแยกให้ถูกกองก่อนนะเจ้าหญิงแสนร่ำรวยมีอย่างอื่นที่จะต้องกังวลโห ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยฉันใช้เวลาตั้งเนิ่นนานแน่แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงแสนเสน่ห์แรงของเรานั้นไม่ได้สังเกตเห็นเลยสักนิดเดียวโอ้โหแฟนคลับเต็มไปหมดเลยชีวิตช่างดีเหลือเกินนะแม่นางเอ้ยทำไมเธอถึงได้ดังขนาดนี้กันนะฉันก็เป็นเจ้าหญิงเหมือนกันนะโถน่าสงสารจังป้าป้าไปช่วยเธอกันหน่อยดีกว่าเนาะมามามาเดี๋ยวเราช่วยแยกถั่วให้เองนะจริงเหรอขอบคุณมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉันล่ะฉันยังเล่าไม่จบเลยนะว้าวเจ้าหญิงผู้ยากจนใฝ่ฝันอยากให้มีคนมาช่วยเธอแบบนี้มานานแล้วโถ การไม่มีใครสนใจเป็นการทำโทษที่แย่ที่สุดสำหรับเจ้าหญิงแสนร่ำรวยเลยล่ะ ช่วงพักที่มหาลัยเป็นช่วงที่เหมาะเหม็งสำหรับการโชว์ตัวเจ้าหญิงแสนร่ำรวยเหมือนเป็นนางแบบของมหาลัยเลยทีเดียวว้าวสวยเป๊ะปังสุดๆดูดูดูรองเท้าของเธอสิ แต่แต่แต่เสียงดังอะไรกันอะกองทัพซอมบี้เหรอเฮ้ไม่ใช่หรอกเสียงรองเท้ากระดาษแข็งของเจ้าหญิงแสนยากจนต่างหากโอ้ยมีมารยาทหน่อยไม่ได้หรือยังไงยานั่นไม่ควรจะใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะอืมนั่นน่ะสิงี่เง่าชะมัดเลย โอ้ยสอบพืชคณิตอีกแล้วเหรอฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเจ้าหญิงไม่ได้เก่งวิทยาศาสตร์กันทุกๆคนสักหน่อยอ่าเจ้าหญิงยากจนมีโพยข้อสอบด้วยจ้ากระโปรงฟูๆนี้เหมาะสมสำหรับการซ่อนของเลยทีเดียวโอ้โอ้แย่แล้วสิอาจารย์อเล็กซ์จับได้ฉันแล้วเฮ้ยสวยแล้วสิเราเป็นไปไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะโดนจับได้แบบนี้คะแนนสอบของเธอแล้วอย่ามาเถียงนะว่าไม่สมควรที่จะได้คะแนนนี้แต่แต่แต่ว่าอาจารย์อเล็กขาเจ้าหญิงไม่ควรจะได้คะแนนต่ำนะคะเฮ้ยรับไม่ได้จริงๆก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็เอามงกุฎอันนี้ไปแทนก็แล้วกันนะพะยะค่ะว้าวดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเจ้าหญิงแสนร่ำรวยก็มีวิธีของเธอเหมือนกันโอเคโอเคช้าลงหน่อยสิเธอการมีคนรับใช้ส่วนตัวมาคอยพัดให้หรูหราเหลือเกินนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันโพยนี่นะหลอกอาจารย์ไม่สำเร็จหรอกเด้อจะบอกให้ส่งข้อสอบมาเดี๋ยวนี้
หืม Hmm. อือฮึ อือฮึ
ได้ได้ค่ะอาจารย์อเล็กซ์อะไรกันเนี่ยไม่คาดคิดเลยแฮะอาจารย์รู้สึกเหมือนเป็นราชาเลยทีเดียวอาจารย์อเล็กซ์มีมงกุฎพิเศษให้กับเธอด้วยนะ ว้าวสวยจึ้งจังเลยค่ะจะต้องลองใส่ดูแล้วล่ะ ใครจะสนกันล่ะฉันก็มีมงกุฎเหมือนกันเนี่ย อุ๊ยเจ้าหญิงแสนจนมีเพื่อนแล้วนั่นก็คือพิงกี้นั่นเองเวลาเจ้าหญิงแสนร่ำรวยปรากฏตัวทุกๆสายตาจะต้องจับจ้องไปที่เธอเฮ้ว่าไงจ๊ะอยากจะมานั่งข้างๆฉันไหมเฮ้ไม่ได้หรอกคนมีสกุลอย่างฉันน่ะจะมานั่งบนเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ไม่ได้หรอกอ้าวเก้าอี้เป็นอะไรหรอว้าวบัลลังก์ทองคำของแท้เชียวหรืออ่าทีนี้ฉันก็นั่งได้ละเฮ้แล้วไงฉันก็จะไม่นั่งเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาเหมือนกันเลยยะฉันจะต้องทำอะไรกับโต๊ะตัวนี้ด้วยอ่ะคิดออกละแทนแทนแทน
อือฮึ Hmm.
อะไรกันเนี่ยเธอใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอใครก็ได้ช่วยหยิกฉันทีก็นี่ไงเก้าอี้ใหม่ของฉันบัลลังก์กระดาษแข็งเหรอทำไมล่ะของสไตล์มินิมอลกำลังฮิตเลยนะโอ้ไม่นะโต๊ะทองคำเหรอเชอะเชอะเชอะฉันก็มีของเหมือนกันเลยยะเอากระดาษรองอบมาปูโต๊ะไง
อือฮึ อือฮึ
เจ้าหญิงแสนจนนี่ช่างประดิษฐ์ประดอยเสียจริงเนาะโอ้ยบัลลังก์กระดาษแข็งไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แฮะ มีข้อความเข้าพะยะค่ะ ขอบใจมากนะไหนขอดูหน่อยซิว่าเขียนว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวก็รู้แล้ว ว้าวบัตรเชิญไปงานเต้นรำเป็นความใฝ่ฝันของเจ้าหญิงทุกๆคนเลยนะเนี่ยโอ้ยโชคดีจังเลย เจ้าหญิงแสนจนมีอย่างอื่นที่จะต้องกังวล อะไรกันเนี่ย บัตรเชิญไปงานเต้นรำเหรอว้ายบังเอิญเหลือเกินนะเราว้าวจะต้องมีใครลืมไว้ในนี้แน่นอนฉันจะได้ไปงานปาร์ตี้แล้วเย้ทำอะไรถึงได้นานนักหนาเนี่ย
หืม
ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันจะต้องรีบไปตัดชุดแล้วล่ะ แล้วก็อย่าลืมเอาทิชชู่ออกจากกระโปรงด้วยล่ะแม่นาง <laughs> จะหาคนรักได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ชายดีๆเลยสักคนเดียวลองจุ๊บๆกับกบดีไหมนะ
หืม
ลองดูแล้วกัน
อือฮึ
สวัสดีเจ้าชายแสนหล่อของข้า
หืม
อ้าวมันไม่ได้ผล ก็ช่วยไม่ได้แฮะลองสิงโตหน่อยก็แล้วกัน เออมันก็ไม่ได้ผลอีกตามเคย
Hmm.
โอเค ถึงตาเธอแล้วนะอย่าได้บังอาจไม่เป็นเจ้าชายเชียวเฮ้ยมันไม่ตลกแล้วนะเนี่ยเจ้าหญิงทุกๆคนก็รักสัตว์เหมือนกันนะพวกเธอทั้งอ่อนโยนแล้วก็ใจดีใจดีแต่เจ้าหญิงแสนยากจนมีแผนการ ว่ากันว่าถ้าจูจุ๊บกับสัตว์มันอาจจะกลายร่างเป็นเจ้าชายสุดหล่อก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเปล่าไม่มีอะไรเธอคิดไปเองทั้งนั้นเฮ้ยทำไมฉันถึงได้โชคร้ายขนาดนี้กันเนี่ยว้าวนั่นเขานี่นะ
Hmm.
เป็นกระดาษแข็งแล้วไงล่ะถึงยังไงก็เป็นเจ้าชายอยู่ดีแหละ ส่วนเจ้าหญิงแสนร่ำรวยกำลังมองหาเบาะแสโอ้นั่นไงรองเท้าเนื้อคู่ของข้า เราจะต้องตามหาเจ้าของ โอ้เจ้าชายรูปงามฉันตามหาคุณอยู่นะ ใครจะใส่ได้กันนะ นั่นไงผู้สมัครคนแรกมาแล้วโอ้โอใส่เข้าไปไม่ได้ครั้งหน้าลองใหม่ก็แล้วกันเนอะว้ายไม่เอาคนนี้ เชิญคนต่อไปเลยโอ้ยเกือบไปแล้วไหม่ล่ะเราว้าวหล่อเหลาจุงอดัมดูตื่นเต้นมากๆไม่มีทางใส่ได้เลยมันเล็กเกินไปโอ้ยก็ไม่ใช่เขาเหมือนกันคนต่อไปใครกันเนี่ยโห หล่อล่ำบึกล่ำบึกเลยนี่แหละรักแหละพบไหนมาดูกันหน่อยสิ เออแต่ก็โชคร้ายแฮะขอโทษทีนะครับดูเหมือนว่าผมจะไม่ใช่เจ้าชายของคุณแล้วล่ะ เอ้ยไม่ต้องสนใจเรื่องรองเท้านั้นหรอกค่ะคุณเหมาะสมกับฉันที่สุดแล้วค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงวันงานเต้นรำแล้วได้เวลาเลือกชุดที่สวยจึ้งที่สุดในปัตตภีเจ้าหญิงผู้ร่ำรวยมีสไตลิสต์ที่เก่งที่สุดในโลกคอยดูแลเสมอฉันอยากจะเปล่งประกายเหมือนดวงดาวค่ะชุดของฉันจะต้องเลิศหรูสแมนแตนที่สุดค่ะอ่าชุดสไตล์ย้อนยุคดีไหมคะไม่ถูกใจหรอคะงั้นชุดสีแดงไปเลยก็แล้วกันเยอะไปนิดนึงค่ะงั้นชุดนี้ล่ะคะเหมาะสมแน่ค่ะแต่มันเบาไปสำหรับเจ้าหญิงนะคะถ้าอย่างนั้นอ๋อดิฉันมีชุดที่พิเศษพิเศษมากๆเลยค่ะ
อืม Hmm.
ชุดนี้ทำจากทองคำแท้ดูสิคะแวววาววิบวับแค่ไหน ว้าวชุดนี้แหละใช่เลย ส่วนเจ้าหญิงแสนยากจนไม่มีทางเลือกไหนขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างแจ็คเก็ตเก่าๆอุ้ยไม่เข้าท่านี่ก็ดูไม่เหมือนเรดเลยเป้มาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยฉันไม่มีอะไรจะใส่เลยทำไงดีล่ะเนี่ยเอ้ยนึกออกละกระดาษแข็งเจ้าเก่าไงเอามันมาทำเป็นชุดได้แค่ต้องใช้กาวกับกรรไกรเท่านั้น
อืม Hmm. อืม อือฮึ
ถ้าเสร็จละดูสวยเป๊ะปังสุดๆเลยล่ะจะบอกให้ งานเต้นรำที่รอคอยแสนนานมาถึงแล้วเจ้าหญิงผู้ร่ำรวยมาพร้อมกับเจ้าชายของเธอเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกแน่เดี๋ยวกันจ้ะเดี๋ยวก่อนเจ้าหญิงผู้ยากจนมาแล้วแล้วเธอก็พาเออใครสักคนมาด้วยทุกคนต่างก็หัวเราะเยาะเพื่อนที่ทำจากกระดาษแข็งของเธอเธอโธ่น่าสงสารจังเธอไม่มีวันได้เป็นราชินีของงานนี้แน่ว้าวนั่นเพลงโปรดของฉันนี่ว้ายว้ายตายแล้วตายแล้วโอ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าเธอมามามาจับมือฉันสิโอเคโอเคแล้วเธอเจ็บมากไหมเนี่ยฮะขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันช่างมีน้ำใจยิ่งนักแม้แต่ศัตรูก็ยังช่วยเราเลย ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายเชิญพบกับราชินีแห่งงานเต้นรำของเรา ซึ่งนั่นก็คือเจ้าหญิงผู้ร่ำรวยโอ้ฉันไม่มีโชคกับเขาอีกแล้วเออคืออย่างนี้นะฉันมีมงกุฎของฉันอยู่แล้วล่ะและคนที่สมควรได้เป็นราชินีในค่ำคืนนี้อ๋อไม่ใช่ฉันอันนี้มันเป็นของเธอแล้วจ้ะ <laughs> พูดจริงเหรอฉันไม่เคยมีมงกุฎที่สวยเป๊ะปังอลังการขนาดนี้มาก่อนเลยทุกๆคนชนะและทุกๆคนก็มีความสุขทีนี้เราเต้นรำกันได้หรือยัง คุณชอบเรื่องราวนี้ไหมแล้วคุณคิดว่าเจ้าหญิงผู้ร่ำรวยทำถูกแล้วหรือเปล่าเขียนคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงทางช่อง Troom Troom SELECT ยังไงล่ะ